ตอนนี้มาถึงวัดนะคะ ซึ่งเต็มไปด้วยผู้คน ในวันนี้ <coughs> พรุ่งนี้จะเป็นวันสำคัญ ชาวต่างชาติที่มาเที่ยวฮ่องกงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือประเทศใกล้บ้านนะคะ ก็พากันมา ซึ่งโรงแรมเต็มนะคะพี่น้องเดี๋ยวจะกลับบรรยากล้องมาให้ชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศที่เราเห็นนี่คือประชาชน สายมูนะคะ ที่มากราบไหว้ขอพรในวันนี้นะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลกับครอบครัวเนาะ ที่ทำให้ เนี่ยค่ะ ในเมืองหลวงก็จะมีที่กราบไหว้ขอพรมากมายนะคะ ซึ่งทางทัวร์ก็จะเป็นผู้ บริหารจัดการพาเรามาค่ะ ก็ดีนะคะ นี่ก็เป็นกลุ่มของเราเพื่อที่จะขอ
เมื่อกี้อาจารย์คาถาลงไป
ก็มาเจอกัน
อาจารย์ก็ได้ค่ะสวัสดีค่ะ แล้วเคลลี่อยู่ไหน
หามาตั้งนาน เลยเหรอคะ เราจะไปจี้ตรงปากทางลงเลยค่ะ ผู้อื่นจะไม่สามารถลงได้
จ้ะ เราก็เดินไปก่อนตอนนี้เขายังไม่ได้พาทำ <coughs> เขาจะพาไปห้องลับก่อน เราถึงจะโผล่มาด้านนี้
เปิดหน้าจอสิ
เปิดตำนาน
โอเคน่ารัก อย่าลืมนะคะ สามแห่งด้วยกัน ในการไหว้ เต่าบอ เบอร์สี่สิบสองแล้วก็ท้ายเซยประจำปี เสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยขึ้นมาเพื่อที่จะไหว้หวงใต้เซียนโอเค ไปพร้อมๆกัน
แสดงว่า
พี่เมย์อ่ะ
อันตราย
อีกอย่างหนึ่งพอลื่นปุ๊บจับได้เลย
มันไปเป็นหรือเปล่า ไมเคิล อยู่แล้วเหรอลงไปแล้วเหรอ
ล่างนานแล้ว
อ่ะไปแล้วสิไม่ใช่
ไม่ต้องให้นาน
อันนี้เราตัดไกด์ไกด์จงมาแล้วเนี่ย
ไกลไหน <laughs> เราจะไป
ไม่เห็นนี่
ทุงไปไหนละ วันนี้เราจะไปห้องลับก่อน เราถึงมาไหว้นะคะ ก็เลยรอ
อ๋อตอนนี้จะเป็นหลายๆบัสรวมกันด้วย สามบัสสามสามบัสรวมกัน วันนี้สามบัส รวมกันนะ สามบัสนะฉันยกมือไว้เพื่อนฉันอยู่ข้างหลังนะ สามบัส ดูมือหลุดจากเพื่อน รอด้วยพี่จง
ฝั่งไหนนะ
นี่ลงนี้ลงตามผ้า ธงเขาลงไปแล้วดูผ้าดูผ้า
ไปตามผ้าไปตามผ้า
พี่จงต้องเก็บต้องเด็ดก้านกระถิ่นแล้วแหละ
上香後請繼續向前行，不要停留。多謝合作。
优先区入口。
请各位继续向前走，不要停留。小心梯級，注意安全。
อ๋อซากุระ
親手為財神爺寄願。每份
เพราะฉะนั้นนะคะ กรรมใดที่สร้างเวรใดที่ก่อนะคะตกนรกหมกไหม้ใต้ลงนรกภูมินะคะเพราะฉะนั้นนะคะองค์นี้แหละนะคะที่เสด็จลงไปนะคะที่นรกภูมิเพื่อโปรดสัตว์ที่ทำกรรมชั่วนะคะให้โอกาสเขาขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นเขาเชื่อว่าไหว้องค์นี้แล้วนะคะเหมือนกับเราจะได้รับโอกาส มาทำงาน นะคะเพราะฉะนั้นเจ้ากรรมนายเวร รายกับเราแล้วอะไรก็จะง่ายขึ้น ได้ว่า ด้านหน้าได้
ที่ไหว้อะไรเนี่ย
แต่ไม่ได้
ไหว้อะไร
ก็เดินทางกลับหลังจาก ไหว้พระขอพรเสร็จ ต่างคนก็เดินสวนไปสวนมาทั้งวันละค่ะวันนี้ ชาวจีน ฮ่องกง ฮ่องกงเป็น ชาวจีน แล้วเราจะไปไหนพาเรา โอ้ทางนี้ค่ะช่องนี้ ช่องแคบมาตรกา เดินทางกลับไปเส้นทางเดิม สุดยอดสุดยอด คลิปนี้ก็ได้ไหว้พระ โอ้วันนี้ได้หลายวัด เช้ามานี่ สุดยอด อืม บรรยากาศ สวยมากๆ